สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวหุ่นยนต์โกเซเจอร์ ซึ่งจะมีสัตว์อยู่ห้าตัวในหุ่นยนต์ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราจะชี้ดูนะครับผม ตัวแรกเนี่ยเป็นนก หรือก็ฟีนิกซ์แหละ แล้วก็มีเสือเขี้ยวดาบ มังกร งู ฉลาม ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะประกอบนกกันก่อนเลย พอถอดแขนที่เป็นรูปนกออกมาเนี่ย วิธีการประกอบให้เป็นนกเนี่ยคือกางปีกออก อย่างนี้นะครับ อีกทีหนึ่งกางปีกนะครับ แล้วก็ ดึงไอ้ที่เป็นล้อออกมา ปกติหุ่นพวกนี้ครับ จะสามารถถอดหัวออกมาได้นะผมเพื่อเปลี่ยนหัว เราก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ ก็จะได้เป็นนก อย่างนี้นะผม เช็คดีกว่าว่าลื่นไหม ก็พอดิฟได้เนี่ยอ่ะเก็บไปก่อน ต่อมาเราจะมารีวิว ฉลามบุก เอ้ยไม่ใช่ เราจะมารีวิวเจ้าฉลามก่อน เราจะต้องพับหางเข้ามาอย่างนี้ กางล้อออกมา ก็จะได้เป็นฉลามนั่นเอง ก็ พับเปิดปากได้ถอดหัวออกได้เหมือนกับนกตะกี้เลย อ่ะนี่ เดี๋ยวลองซิว่าลื่นไหมโอ้ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด อ่ะเก็บไปก่อน เรามาลองดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่า เราดูแขนไปละ เนี่ยผมเราก็ จะต้อง ดึงตรงนี้นะผมจะเป็นล็อกเหมือนล้อตรงนี้ให้ดึงลงมา แล้วก็ ดันตัวมังกรไปก่อน อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ตอนท้าย นี่ครับผมก็จะออกมาเป็นส่วนขานั่นเอง ทีนี้เราก็จะต้องมาดึงไอ้ตรงนี้ แล้วก็กดหัวลงไป หัก ตรงขาออก แล้วก็ ดึงเจ้าเสือไปก่อน เราก็จะได้เป็นงูนั่นเอง อย่าลืมดึงตรงข้อด้วยนะ นี่ก็จะได้เหมือนงูเลยนี่ เหมือนงูไหม เหมือนงูปะ โอเค ไหนเช็คที่ลื่นไหม มันก็รถไฟอะแหละ อ่ะเก็บไปก่อน ต่อมา เราจะมาเป็นเจ้าเสือเขี้ยวดาบก็เหมือนงูเลย พับคอลงมา ก็ เปิดปากได้ ถอดหัวได้ ตอนนี้ก็เป็น อันนี้ สิงเสือเขี้ยวดาบนั่นเอง ก็ ไม่มีอะไรมากนะ เก็บไปก่อน ช่วงสุดท้ายของเรา เจ้า มังกรแดง นี่ไง มันจะเป็นแบบนี้เนอะตอนเราถอดออกมา วิธีแรกเนี่ยคือต้อง พับปีกลงไปก่อน แล้วก็ กดข้างหลังนะผมตรงนี้หลังหัวหุ่นยนต์ มันก็จะลงมาอย่างนี้ นี่ งั้นเราก็ดึงหัวออกมา ดึงส่วนด้ามจับดาบออกมาอย่างนี้ กึก แล้วก็ใส่ลงไป เดาออกไหมคืออะไร คอมังกรนั่นเอง ส่วนดาบเนี่ยก็จะเป็นหางนั่นเอง ตรงเขาเนี่ยสามารถพับได้นะ แต่ผมจะพับเก็บไว้งี้แล้วกัน นี่ก็ขยับปีกได้ เราไปดูตอนรวมร่างกันเลยดีกว่า วิธีรวมร่างเนี่ย เราจะต้องเอางูเนี่ยมาพับตรงนี้ ให้เป็นส่วนขาอย่างนี้ ให้มันดังก๊อกด้วยนะ แล้วก็กดหางงูตรงนี้ไป แล้วก็พับหัวขึ้นมาให้เป็นส่วนเท้าแบบนี้เลย แล้วก็ต่อมาเอาเสือเนี่ยมาทำแบบงูเลย หักลงไป เราก็จะได้เป็นแบบนี้ เอาส่วนสิงโตเนี่ย เสือเนี่ยมาติดกับงูก็จะดังแบบนี้ ให้ดังก๊อกด้วยนะ เสร็จแล้วงั้น เอามังกรมาถอดหัวออก แล้วก็ดึงคอมาแยกกับหัว แล้วก็เอาหัวเนี่ยติดกว่าเข้าไป ดึงหางออก ก็จะได้เป็นมังกรแบบนี้ เดี๋ยวปรับเปลี่ยนบ้างกันหน่อย เราก็จะต้องเอาตัวมังกรเนี่ยติดไปกับนี่ครับผม ตัวกับขา นกก็พับปีกลง พอพับปีกเสร็จเนี่ย ก็ใส่เข้าไป เป็นแขน ฉลามก็พับล้อลงไป แล้วก็กางปีกออก ไอ้กางหาง <laughs> แล้วก็ติดไปเป็นแขนอีกข้างหนึ่ง กึ๊ก เสร็จก็กดตรงปุ่มสีเขียวเห็นไหม จะเป็นสีเขียว กดหัวหุ่นยนต์โกเซเคสก็จะออกมา เอ้ยโกเซเจอร์ เอาอีกแล้วเรา ก็จะได้เป็นหุ่นยนต์แล้ว แต่ขาดอะไรไปเอ่ย ดาบนั่นเอง เอาส่วนคอกับหางมาติดด้วยกัน ก็จะออกมาเป็นดาบของหุ่นยนต์ แล้วก็เราก็ใส่ให้ฉลาม ทีนี้ก็พร้อมออกไปลุยสู้กับเหล่าวายร้ายแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย